สวัสดีค่ะทุกๆคนมามีอุ๋ยมาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะอุ๋ยจะมารีวิว เว็บไซต์หนึ่งให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอยู่ที่นี่นะคะอยู่ต่างประเทศก็สั่งของให้พ่อแม่ได้กินได้ค่ะ เป็นอาหารสดนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงอะไรนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแวะมาชมวิดีโอก็ใครที่ยังไม่ subscribe ให้ก็อย่าลืม subscribe ให้อุ๋ยด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้เวลามีมีวิดีโอใหม่ๆเนี่ย จะได้เห็นวิดีโอของอุ๋ยได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
เราก็จะเริ่มกันนะคะด้วยว่าเพราะว่า อุ๋ยนะคะสั่งของให้พ่อกับแม่ด้วยการใช้ อ่าด้วยการไปที่ Big C นะคะอืมอุ๋ยจะใช้โคมนะคะในการอ่าในการเข้า Big เว็บไซต์ Big C นะคะ เพราะว่า ใช้แอปอุ๋ย อุ๋ยยังใช้ไม่ได้นะคะ <laughs> ใช้โคม อืม ไปที่โคมแล้วเราก็จะไปที่เพจนี้นะคะ แล้วก็จะไปที่นี่ นะคะเพื่อนๆเราก็ไปที่เว็บไซต์ของเราเลยนะคะว่าเป็นเนี่ยเข้าไปที่กดข้างบนนะคะ แล้วเขียนคำว่า ดับเบิลยู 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 dot big c นะคะ dot co dot th มันก็จะเป็นขึ้นมาเลยว่าช้อปปิ้งออนไลน์ที่ Big C นะคะ กด enter ลงไปเลย มันก็จะมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะให้เราแบบว่าสมัครสมาชิกค่ะทุกคน ก็ไปที่ ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้แล้วก็จะไปสมัครสมาชิกได้เลยนะคะ อันนี้อุ๋ยอุ๋ยสมัครแล้วนะคะ อืม สมัครง่ายอยู่นะคะทุกคน นะ อันนี้เราก็จะ อ่า มัน คือถ้าคนที่อยู่แถวๆในเมืองนะคะ เขาก็จะส่งสินค้าให้ฟรี เอ่อ ถ้าสั่งของเกินพันหนึ่งพันห้าร้อยบาท แต่ด้วยความที่บ้านอุ๋ยอ่ะ มันอยู่อำเภอเมืองก็จริง แต่ว่ามันอยู่บ้านนอกบ้านนอก <laughs> มันอยู่ไกลเมืองนะคะ เขาก็เลยไม่ส่งให้ เขาให้ไปรับของเองนะคะ แล้วเนี่ย เราก็ สั่งของได้เลยนะคะ สั่งให้พ่อให้แม่เรา นี่มันจะมาที่คำว่าหมวดหมู่นะคะ ตรงนี้นะ คำว่าหมวดหมู่นะคะ มันจะมีให้เราเลือกหมดเลยว่าเราจะเอาแบบไหน คืออุ๋ยชอบที่มันมีอาหารสด มันมีอาหารเสริม มันมีอะไรหลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะ นะ อุ๋ยอ่ะ อุ๋ยก็คืออยากจะให้พ่อแม่ได้กินปลาแซลมอนใช่ไหม คือแกเคยกินหัวปลาแซลมอนแล้วนะคะ แกมีคนเอามาให้น้องเอามาให้อย่างนี้ แกก็เอาไปต้มยำ พ่อกับแม่ท่านก็เอาไปต้มยำนะคะ ต้มเอาไปแกงอะไรอย่างเงี้ยของเขานั่นแหละ แล้วทีนี้อุ๋ยอยากจะให้พ่อแม่ได้ลองกินเนื้อปลาแซลมอนบ้างนะคะ เออ แล้วทีนี้ที่นี่มันก็มีนะคะ ทุกคน ถุงหนึ่งแพ็คหนึ่งมันสองร้อยกว่าบาทมั้งคิดว่า เนี่ยมันก็มีให้เราเลือกหลายอย่างนะคะ เนี่ยจะมีทั้งผักสดผลไม้ อาหารนะคะ เป็นไข่ เป็นนม เป็นขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเลย เราจะเลือกอะไรให้พ่อแม่เรากินก็ได้ บางที บางทีเราส่งเงินไปให้เขาอ่ะ เขาก็จะแบบว่า โอ้ ซื้ออันนู้นอันนี้กิน เราแบบเราอยากจะให้พ่อและแม่เรากินอันนี้นะคะ ทุกคน เราก็สั่งไปเลยนะคะ จะให้พ่อแม่กินกินอะไรก็สั่งไปเลยนะคะ ทุกคน นี่สั่งไปเลย ถ้าของอะไรที่ไม่มีเขาก็จะคืนเงินให้ หรือว่าเขาจะเปลี่ยนอะไรไปให้เรา เขาก็จะแจ้งเราอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยมันมีหมดเลยอาหารแช่แข็งมีของหวาน นะ เยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยมีกุนชงกุนเชียง ผลไม้แหนม อันนี้คือในส่วนของสดนะคะทุกคน เยอะนะคะ เยอะ นะ ดูได้เลยมันเยอะมากนะคะ โอ้เยอะแยะเลย อุ้ยเสาวรสถุงหนึ่งแปดสิบห้าบาทเอง นี่ดูสิ มีน่องกงน่องไก่เนื้อหมูผัก โอ้ย เนี่ย เนี่ย สั่งไปสิให้พ่อแม่กินนะคะ แต่แล้วก็ มีของสดนะคะทุกคน หรือว่าจะเป็นแบบเนี่ย จะกลับไปก็กลับไปหน้าหลักนะคะ แล้วก็ของสดของแห้งนะคะ มีสินค้าอะไรต่างๆนานา เราอยากจะซื้อพวกแชมพูยาสระผมอะไรให้พ่อแม่ก็ได้นะคะ มันจะมีเว็บไซต์อ่ามันจะมีแอปแอปหนึ่งอุยดูของอ่าช่องของ ของคุณหมิวนะคะ ที่เอ่อ เขาอยู่ฟินแลนด์นอร์เวย์ปะ <laughs> หมิวอยู่ฟิน คุณหมิวเขาอยู่ฟินแลนด์หรือเปล่าจำไม่ได้ เขาอ่าเขาสั่งของใน Lazada นะคะทุกคน อันนั้นเขาจะไปส่งที่บ้าน แต่อุ้ยเข้าไปดูแล้วมันไม่มีมันไม่มีของสดนะ นะอุ้ยชอบบิ๊กซีเพราะว่ามันมีของสดนะคะ เนี่ยมันจะมีของแห้งก็มีนะคะทุกคน มีข้าว มีซงมีซอสอะไรให้เราได้สั่งนะคะ แต่ข้อ พูดแล้วกันนะคะ ไม่ปุยไม่ประทับ ไม่ได้ไม่ไม่ประทับใจแต่คือ ไม่ปลื้มตรงที่ค่อนข้างจะจ่ายเงิน ลำบากหน่อย เพราะว่าเขาไม่รับบัตรต่างประเทศนะคะทุกคน เขารับเฉพาะบัตรที่เมืองไทย อุ๋ยก็เข้าใจว่าเพราะว่ามันจะต้องมีการยืนยงยืนยันบัตรในการอะไรต่างๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอุ๋ยก็ได้ใช้บัตรของพี่อุ๋ยนะคะทุกคน เออส่งเงินไปให้พี่แล้วก็ให้พี่เป็นคนจ่ายนะคะ เราก็เราเป็นคนสั่งพี่เป็นคนจ่าย เออ เห็นไหม นะ มันก็ง่ายสะดวกนะคะ พอถ้าเรา ถ้าเราจะกดเอาอะไรเราก็เพิ่มสินค้านะคะทุกคน จะเอากี่อันก็ว่าไปในสองขวดสามขวดสี่ขวด ได้เลยนะคะ จะทำให้ดู แล้วก็เข้าไป นี่เข้าไปแบบนี้นะคะทุกคน แล้วเนี่ยถ้ามันถ้ามันต่ำกว่าห้าร้อยเนี่ยเขาก็ เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสั่งออนไลน์มันต้องมีขั้นต่ำนะคะ อย่างน้อย ห้าร้อยอะไม่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าทุกอย่างมันเสร็จเนี่ย มันจะให้เรากดคำว่าดำเนินการสั่งซื้อนะคะ แล้วเขาก็จะพาเราไปในขั้นตอนต่างๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมแบบว่า เลือกสาขาที่เราจะไปรับให้ถูกต้องนะคะ ดูดีๆนะคะ นั่นแหละ นี่ก็คือการที่ สั่งซื้อของนะคะ สั่งซื้อสินค้าให้พ่อแม่ ให้คนทั้งบ้านเราได้กินนะคะ เราจะสั่งอะไรให้เขาก็ได้เนี่ย ดูของของเต็มเลย เนาะ โอเคค่ะทุกคน อุ้ยก็ขอลาไปแล้วนะคะ